สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับ ก็ช่วงนี้ทางช่องก็จะอัพคลิปนะครับทีๆหน่อยนะครับเพราะว่าชุดตัวเลขมีเยอะครับเพื่อให้ ทาง เอฟ ซี แฟนช่องได้นำไปพิจารณาเป็นแนวทางนะครับ งวดนี้ทางช่องจะ เสนอใน เสนอในรูปแบบชุดรวมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขเด่นเลขดับนะครับจะไม่ได้แยกให้นะครับเพราะบางที ชุดตัวเลขมันเยอะนะครับเวลา ทำก็ถ้ามาแยกมากก็จะใช้เวลาเยอะนะครับท่านผู้ชมก็ ค่อยๆดูไปนะครับทีละคลิปละคลิปนะครับจะมี ตัวเลขนะครับที่ บางอันหาอยู่นะครับก็จะได้ดูไปแล้วก็จะได้มองผ่านๆชุดอื่นไปด้วยนะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับบางทีเราไปเน้นชุดตัวเลขดับเกินไปบางทีชุดตัวเลขดับ ดูๆไปแล้วบางที่บางคนก็แม่นนะครับแม่นไปแม่นมาบางทีมันก็มีหลุดนะครับก็ต้องดู คู่กับชุดตัวเลขเด่นอื่นๆไปด้วยนะ ก็มาดูชุดนี้ครับ เลขหลักสิบล่างอาแปะนะครับก็เป็นอีกชุดหนึ่งครับที่ยังคง มีความแม่นยำนะครับถึงแม้ว่าชุดตัวเลขนะครับจะมีถึงห้าตัวนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูครับนี่ครับย้อนหลังนะครับตั้งแต่เจ็ดสิบมาหกเก้านะครับวันนี้สิบหกสิงหาคม นะครับหลักสิบล่าง อาแปะให้ตัวเลขศูนย์ หนึ่ง สอง สามและก็ห้านะครับ มาดูแนวทางชุดนี้ครับสามตัวโต๊ดนะครับ ของ แอดเขยแดนสตอนะครับ ก็สรุป สรุปการวิเคราะห์นะครับจากหนึ่งสูตรแค่นั้นนะครับรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบห้าชุดโต๊ดนะครับ ชุดตัวเลขหนึ่งร้อยแปดสิบห้าชุดโต๊ดนี่ ขออนุญาตไม่อ่านให้ฟังนะครับ ท่านผู้ชมก็นะครับแคปหน้าจอแล้วก็ไปดูนะครับเพราะว่าตัวเลขอาจจะเล็กนะครับแคปหน้าจอเสร็จแล้วก็ลองไปขยายดูครับมีตัวเลขที่ท่านชื่นชอบในใจอยู่หรือเปล่านะครับเอาไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับชุดโต๊ะชุดนี้ มาดูชุดนี้ครับ ของแอดต้อยบ้านนานะครับงวดที่ผ่านมาหนึ่งสิงหาคมครับให้เก้า หกออกหกเก้านะครับออกตัวกลับนะครับ งวดนี้ นะครับ สิบหกสิงหาคมนะครับ สามตัว แอดต้อยนะครับให้สาม เจ็ด สอง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ สี่ แปด สามนะครับสองตัวบนล่างก็สาม เจ็ด เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด สาม แล้วก็ศูนย์ สี่ มาดูชุดเน้นล่างโดยเฉพาะนะครับของ แอดต้อยบ้านนานะครับ ก็คู่ตัวเลขนะครับมี สี่ ห้า สาม หก สอง เจ็ด แปด หนึ่ง สอง หก สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ สาม หนึ่ง มาดูแนวทางนะครับชุดตัวเลขดับล่างของแอดยออินเตอร์ครับ วันที่ผ่านมาให้สี่ดับนะครับก็ผ่านนะครับวันนี้ดับล่างแอดยออินเตอร์ให้สองกับศูนย์นะครับไม่มาสิบหน่วยล่าง มาดูของแอดหญิงกันบ้างครับมีคนให้ดับนะครับก็มีคนให้เด่นนะครับสำหรับเลขเด่นล่างของแอดหญิงนะครับงวดสิบหกสิงหาคมนี้ให้เด่นล่างสองกับศูนย์ครับก็รู้สึกจะขัดใจกับของแอดยออินเตอร์เลยนะครับส่วนคู่ล่างนะครับที่แอดหญิง จัดให้ก็จะมีสอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ สาม และก็หนึ่ง สามครับห้าชุดตัวเลขนะครับถ้ารวมตัวกลับด้วยก็จะเป็นสิบชุดนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูครับ มาดูแนวทางของเขยบุรีรัมย์กันบ้างครับ ลงวันที่สองสิงหาครับ ก็เนี่ยนะครับสิบหกสิงหาคมนะครับเน้นที่สามเจ็ดนะครับตัวรองก็สามแปด สามเก้าและก็สามหนึ่งนะครับเป็นชุดตัวเลขเน้นล่างนะครับ มาดูหลักสิบหลักหน่วยของแอดชนะภูลกันบ้างครับ หลักสิบหลักหน่วยนะครับงวดนี้ให้สี่ เจ็ด สามและก็ศูนย์ มาดูแนวทางสูตรล่างนะครับของรวมพลคนรักตัวเลขครับงวดที่ผ่านมาให้หนึ่งกับหกนะครับก็มาหกหลักสิบนะครับ ก็ผลงานย้อนหลังนะครับก่อนนะครับตามที่เห็นนะครับเดินดีมาแปดงวดแล้ว งวดนี้นะครับ สูตรล่างของรวมพลคนรักเลขนะครับให้ตัวเลขหกกับเลขหนึ่งมานะครับสองตัวมาอย่างน้อยหนึ่งตัว มาดูแนวทางเลขวิ่งล่างของแอดพระเด่นกันบ้างครับสองงวดที่ผ่านมานะครับ ก็เข้ามาต่อเนื่องครับงวดนี้วิ่งล่างแอด พระเด่นนะครับให้ สี่นะครับกับห้า แนวทางของแอดพฤหัสนะครับงวดที่ผ่านมาก็นะครับวิ่งหกก็ หกตัว หกกับ ตัวหนึ่งมองไม่ชัดแล้วนะครับหกกับเจ็ดครับหกกับเจ็ดก็เข้าหกนะครับ งวดนี้นะครับซ้ายมือนะครับสูตรซ้ายมือ เลขวิ่งเก้ากับศูนย์นะครับ ส่วนสูตรขวามือนะครับ เป็นชุดตัวเลขวิ่งเหมือนกันครับงวดที่ผ่านมาก็ให้สองกับหกนะครับก็ปรากฏว่า เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดนี้เลขวิ่งของแอปพฤหัสขวามือนะครับให้ห้ากับเก้านะครับส่วนซ้ายมือเก้ากับศูนย์ มาดูเลขเด่นบนนะครับ ชุดทดลองปีหกสี่นะครับ งวดที่ผ่านมาห้าตัวเลขนะครับให้ไปก็เข้าสองตัวเลขนะครับ งวดนี้เลขเด่นบน ก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่และก็เก้านะครับ ดูแนวทางชุดตัวเลขดับกันบ้างครับเลขดับล่างปีหกสี่นะครับของเจ้านี้ ของวันที่ผ่านมาให้หนึ่งดับล่างนะครับก็ผ่าน แต่ ก็มีผิดอยู่นะครับสูตรที่ผิดก็ยังผิดอยู่นะครับก็ ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับเพราะว่าสูตรเกิดจากการคำนวณเท่านั้นนะครับ เลขดับล่างปีหกสี่งวดนี้เจ้าของผลงานให้เก้านะครับไม่มา มาดูแนวทางสามตัวบนทั้ง ตัวตรงแล้วก็ตัวโต๊ดนะครับของแอดยออินเตอร์ครับ งวดที่ผ่านมาข้างบนนะครับ สลากกินแบ่งสามตัวบนนะครับออกมาสองหกหนึ่งครับก็ผ่านวันนี้ดับสามตัวบนตรงโต๊ดนะครับของแอดยออินเตอร์มีตัวเลขดังนี้ครับ มีสาม แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า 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 หก หก ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง แปด สาม เจ็ด เก้า หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม สอง สี่ หก ห้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก แปด แปด เจ็ด เก้า หก ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก และก็สอง หก หนึ่ง มาดูแนวทางเลข เด่นบนของ อาจารย์เก้าสูตรนี้กันบ้างครับ ตามสูตรนะครับก็ชนที่สามกับเจ็ดนะครับ ก็เนี่ยนะครับเจ้าของผลงานก็บอกว่าพอใกล้ๆออกเดี๋ยว การลืมกันนะครับก็อาจารย์เก้าจับเลขเด่นนะครับบนเด่นสามกับเจ็ดนะครับ ส่วนชุดตัวเลขอื่นก็มีโอกาสออกได้นะครับอย่างงวดที่ผ่านมานี่ก็ ตัวเลขสองนี่ก็ไม่เด่นนะครับก็ไม่ชนเลยนะครับก็มานะครับ ส่วนชุดตัวเลขหกนี่ก็ชนสามศูนย์นะครับก็เป็นตัวเด่นนะครับ และก็ เลขหนึ่งก็ชนแค่สองครั้งนะครับก็เข้านะครับสูตรนี้ก็ถ้าดูดีนะครับจะเข้าสามตัวเลยนะครับ ถ้าใครจับ ได้ถูกจุดนะครับก็จะได้สามตัวบนตรงๆไปนะครับสำหรับสูตรนี้ของอาจารย์เก้า มาดูสูตรนี้ของอาจารย์สมานครับเป็น ชุดเคลียร์บนนะครับก็คือเป็นเลขเด่นบนนะครับร้อยสิบหน่วยบนใช้ได้หมดเลยนะครับ งวดที่ผ่านมาก็เนี่ยนะครับสองสูตรนี้ก็เข้าสามตัวเลยนะครับสองหกหนึ่ง นี่นะครับสูตรนี้สูตร ปราบเซียนปราบเลขดับนะครับของอาจารย์สมานนะครับสูตรแรกนะครับวันนี้ได้ตัวเลขสาม หก เจ็ด แปด เก้านะครับสูตรที่สองได้ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ดและก็เก้าครับใครให้เลขดับอะไรมานะครับถ้ามาเจอสูตรนี้นะครับ เลข เลขดับชนเลขเด่นนะครับให้เลือกเลขเด่นไว้ก่อนนะครับ นะครับก็ลองนำไปพิจารณาดู มาดูอีกหนึ่งแนวทางครับ รัฐบาลไทยสูตรสูตรรังผึ้งนะครับ ก็ได้ตัวเลขไม่มากนะครับงวดที่ผ่านมาน่าเสียดายครับได้ตัวเลขแค่สองตัวครับหกเก้ากับเก้าเก้า ก็ปรากฏว่าเข้าสองตัวล่างตรงๆเลยนะครับ ก่อนหน้านั้นก็ได้เจ็ดศูนย์นะครับถ้าใครสงสัยในสูตรเนี่ยครับลองดูนะครับดูย้อนหลังแล้วก็ลองบวกลบคูณหารตามนี้แหละครับ ใครอยากทำก่อนก็ทำก่อนได้ครับถ้างวดนี้ แม่นจริงนะครับ นี่นะครับ ตามสูตรนะครับทำได้ห้า สี่ ห้า สองและก็สี่ สอง ลองดูครับสองงวดที่ผ่านมาเข้าล่างนะครับงวดนี้จะเข้าบนหรือเข้าล่างก็รอลุ้นกันครับ มาดูสูตรนี้กันบ้างครับ เป็นสูตร ตัวเลขที่ถูกนะครับ ท่านผู้ชมก็อย่าไปสนเลขดับเลขเด่นครับ บางทีก็ เลขดับเลขเด่นหรืออะไรก็เกิดจากการคำนวณเท่านั้นนะครับ ชุดตัวเลขที่เข้าก็เกิดจากการคำนวณเหมือนกันครับแต่ถ้าคำนวณแล้วมันเข้าก็ เลือกสูตรที่มันเข้าดีกว่านะครับ นี่นะครับงวดที่ผ่านมาทางช่องก็ลงให้ดูนะครับสูตร ก็ไม่คิดไม่ฝันนะครับว่ามันจะเข้าหกหนึ่งตรงๆนะครับหลังจากก่อนหน้านั้นนะครับสองห้ามันหลุดนะครับ เพราะคำนวณได้เจ็ดห้า คำนวณตามสูตรเดิมนะครับก็หลุดไป งวดที่แล้วนะครับแต่งวดนี้ สูตรกลับมาเดินต่อนะครับ ทีนี้เจ้าของผลงานก็ทำตามสูตรเดิมนะครับแต่ยังลังเลกับ ชุดตัวเลขนะครับสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งกับ ครั้งที่สองนะครับไม่รู้อะไรมาก่อนมาหลังนะครับ ก็เลยคำนวณให้สัก สองชุดไปเลยนะครับก็ชุดตัวเลขประกบคู่กันแล้วก็จะได้แปดห้ากับแปดเก้าครับ ถ้าสูตรยังเดินดีอยู่ครับจัดไปเลยครับจากแปดห้าหรือแปดเก้าก็ ลองเสี่ยงดูลองลุ้นดูครับแต่ว่าทางช่องเอามาดูแล้วนะครับ ก็จะเป็น แปดเก้านะครับเพราะว่า ชุดตัวเลขข้างหน้านั้นจะจะเป็น สลับหลักกันนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองนำเอาสูตรนี้ครับไปดูเขาใช้สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองใน ช่องไหนอะไรยังไงนะครับ ก็นี่นะครับทางช่องนำมาให้ดูเป็นแนวทางนะครับเป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ สูตรไหนที่มันเดินมันเข้าแล้วก็ตัวเลขไม่มากก็ลองจัดไปดูครับ เพื่อเป็นแนวทาง วันนี้นะครับอย่าลืมนะครับเจ้าของผลงานทำให้ สองสูตรเลยครับแปดห้ากับแปดเก้า มาดูเลข ดับของแอดย้ออินเตอร์กันบ้างครับ ก็ เนี่ยครับเลขดับซ้ายมือครับสิบหน่วยบนแอดย้ออินเตอร์ วันนี้ให้หกกับเจ็ดนะครับดับ วันที่ผ่านมาก็สี่กับเจ็ดครับก็ผ่าน ส่วนดับแต้มล่างนะครับงวดที่ผ่านมาแต้มล่างแต้มห้านะครับผ่านนะครับ แต้มล่างไม่มีห้านะครับดับแต้มล่างงวดนี้นะครับแอดน้อยอินเตอร์ให้สี่หกสามและก็หนึ่ง นะครับเป็นแนวทางนะครับของแอดน้อยอินเตอร์แต่อย่าลืมนะครับไม่มีเจ้ามือไหนเขารับเลขดับนะครับเจ้ามือเขารับเฉพาะตัวที่ถูกนะครับฉะนั้นแล้วก็ เลขดับก็ดูดูเป็นแนวทางไว้ครับถ้ามีเจ้าไหนเขารับแทงเลขดับเนี่ยก็น่าจะดีนะครับเพราะว่าเลขดับบางเจ้าก็แม่นอยู่เหมือนกัน มาดูชุดนี้ครับหลักหน่วยล่างระยะสั้นครับ งวดที่ผ่านมาแปดกับเก้านะครับก็เข้าเก้าครับงวดนี้ หลักหน่วยล่างระยะสั้นให้สี่กับห้าครับ มาดูสูตรนี้กันบ้างครับของหวยชุมแปนะครับ ตามสถิตินะครับย้อนหลังไปนะครับชุดตัวเลขสองตัวมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดที่ผ่านมานะครับได้หกกับเจ็ดนะครับก็ปรากฏว่าหกเข้าหลักสิบนะครับหลักสิบบน วันนี้ทำได้ห้ากับหกนะครับ มาดูชุดนี้ครับ ของเนนแก้วครับเลขมาตัว นะครับงวดที่ผ่านมาให้สองกับสามนะครับสองก็มาหลักร้อยบนนะครับวันนี้ เลขเด่นก็ให้เจ็ดกับแปดนะครับมาได้ทั้งบนทั้งล่าง มาดูชุดตัวเลขวิ่งบนสองชุด เจ้านี้กันบ้างครับ งวดที่ผ่านมาเข้าหนึ่งกับสองเลยนะครับวันนี้ให้ตัวเลขหนึ่ง หก เจ็ดและก็แปด มาดูผลงานของ เจ้าของผลงานเจ้านี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะออกเสียงถูกหรือเปล่าครับน่าจะเป็น ลุจีเล็กนะคะนะครับประมาณนี้ขออภัยนะครับอ่านชื่อผิดนะครับ เลขวันจันทร์นะครับสิบหก สิงหาคมหกสี่ครับหลักสิบบน ให้ตัวเลขศูนย์ สอง สี่ หก หนึ่ง สาม ห้า เจ็ดนะครับ ส่วนชุดตัวเลขเด่นนะครับสามตัวมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ของเจ้าของผลงานเจ้านี้ครับ ให้ตัวเลขเจ็ด ศูนย์และก็สองครับมาอย่างน้อยหนึ่งตัวครับ มาปิดท้ายคลิปนี้กันที่เลขดับ ล่างของ อี คิว สั่งกันบ้างครับวันที่ผ่านมา อี คิว สั่งให้ศูนย์ดับล่างนะครับก็ผ่าน วันนี้ อี คิว สั่งให้ตัวเลขสองนะครับไม่มาสิบหน่วยล่าง ก็เนี่ยนะครับนำมาฝาก เอฟ ซี แฟนช่องสำหรับ ตัวเลขเด่นตัวเลขดับงวด สิบหก สิงหาคมนี้ครับใครที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วย สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ